สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาอัปเดตกล้วยไม้ใหม่อีกแล้ว สิงโตดอกแดงครับคุณผู้ชม กอสวยมาก เหมือนดอกไม้พลาสติกเลย เหมือนต้นไม้พลาสติกเลยคุณผู้ชม ใบเป็นมันเลยครับ นี่เป็นสิงโตดอกแดงนะครับเนาะ ดอกก็จะเป็นแบบนี้คุณผู้ชม เป็นลิ้นลิ้น หนึ่งช่อก็จะมี ประมาณสี่ห้าดอกอะครับ ดอกก็น่ารักดี แค่ต้นต้นก็น่ารักแล้วเนาะ มีใบเป็นพุ่มแบบนี้นะครับ ลูกค้าเอาไปแกะก็ได้นะครับ เอาไปแกะใส่กระถางก็ได้ มาติดขอนก็ได้ ฟ้ากำลังมืดเลยคุณผู้ชม ลมกำลังมาครับ ฝนจะตกอีกแล้ว เมื่อวาน เมื่อวานก็ตกแต่ว่าวันนี้ วันนี้มีแดดนะครับ วันนี้ไม่เจอฝนเลย อันนี้ก็จะเป็นเอื้อง เอื้องน้อยครับ หรือเขาจะเรียกอะไร เอื้องมะลิสองใบคุณผู้ชม พวกนี้ก็เป็นไม้ค่อนข้างหายากนะครับ ต้นมันจะจิ๋วๆเนาะ เป็นลำเล็กๆนะครับ แต่ว่าดอก ดอกก็ใหญ่อยู่ ดอกเท่าใบเลยคุณผู้ชม เป็นสีขาวนะครับ มี มีกลิ่นหอมนะครับ มีแค่ ห้าหก ตะกร้าเอง หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ เอื้องน้อย สิงโตนี้อันละสองร้อยนะครับ สิงโตดอกแดง นี่คุณผู้ชม เป็นกอแน่นสวยดีครับ นี่สวยดี สองร้อยนะครับ สิงโต เอื้องน้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ มีอยู่ห้ากระถางคุณผู้ชม หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ ลูกค้าไปเปลี่ยนกระถางใหม่ก็ได้เนี่ยคุณผู้ชม น่ารักดี เป็นกระจุกเลย เดี๋ยวเรามานั่งปลูกกล้วยไม้กัน อายเลศก็ยังมีอยู่นะครับ สนใจก็โทรมาได้นะครับ กระถางหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับคุณผู้ชม อายเลศ เดี๋ยวเรามานั่งปลูกกล้วยไม้กันดีกว่า ปลูกเอื้องน้อย เอื้องน้อย เอื้องน้อย นี่คุณผู้ชม สวยดีนะ ไม่ค่อยมีนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทคุณผู้ชม อันนี้ดอกเพิ่งร่วงไป ดอกเขาจะเล็กๆหน่อยแต่ว่า แต่ถ้าเทียบกับต้นแล้วก็ ใช้ได้อยู่นะคุณผู้ชม ดอกใหญ่ออกหลายช่อครับ เป็นกระจุกเป็นพุ่มสีขาวเลย สนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก คุณผู้ชม กล้วยไม้มาใหม่ครับ แล้วเรามาปลูกเอื้องน้อยกันใส่ขอนไม้ ขอนไม้นี้หนักหน่อยนะครับ มันจะเป็นตอเลย <laughs> แต่ว่าก็เจาะลวดเนาะ เจาะลวดใช้ใช้ลวดแขวนกระเช้าครับ มัดเข้าไป ทั้งสามมุมเลยคุณผู้ชม มัดไว้สามมุมเลยครับ ปลูกกล้วยไม้กันเสร็จหรือยังครับลูกค้าคุณคุณลูกค้าที่ซื้อไป ฝนจะตกไหมน้อ จะทันไหมน้อวิดีโอนี้ เราแกะแกะลวดออกก็ได้คุณผู้ชมเนี่ยอันนี้ลวดมัน อันนี้มันเป็นกล้วยไม้ป่านะครับ แต่ว่าเขาเอาไปเลี้ยงในฟาร์มคุณผู้ชมมันก็เลย อยู่ในกระถางพลาสติก ค่อยๆดึงออกนะครับ เดี๋ยวหน่อจะหัก มันอยู่ในกระถางพลาสติกมันดูไม่ค่อยสวยนะคุณผู้ชมเนาะ มันดูไม่ธรรมชาติยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกส่วนตัวผมนะ ถ้ากล้วยไม้ที่อยู่ในกระถางพลาสติก ค่อยๆดึงออกนะครับ เดี๋ยวใบจะหัก ค่อยๆดึงออกเพราะว่าต้นมันเล็กอยู่ นี่ขาดไปแล้วหนึ่งใบ ถ้าไม่อยากแกะก็ปลูกซ้อนได้เลยนะครับ ใช้กระถางใบที่แบบว่าใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง คุณผู้ชม แล้วก็เอาซ้อนลงไปเอาวางกาบมะพร้าวเลยก็ได้ครับ มันก็จะปลูกง่ายกว่า แต่ของผมไม่เอานะ ผมจะแกะออก ค่อยๆดึงออกนะครับ นี่ได้แล้วคุณผู้ชม ถอดออกแล้วก็มาเป็นกระถางแบบนี้เลย อันนี้เขาก็ปลูกจากไม้ดิบนะคุณผู้ชมดู ใช้เชือกฟางมัด แล้วก็ดึงที่มันแห้งๆออกหน่อยเพราะว่ามันมันตายแล้วอันเนี้ย มันแห้งเป็น เป็นกาบแห้งแล้วครับ ดึงออกเดี๋ยวมันก็แตกใหม่คุณผู้ชม นี่ ก็สวยดี นะคุณผู้ชมมันก็แบบนี้ครับ กระถางอ่าอันนี้มันเป็นรากรากฝอยนะคุณผู้ชมมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยเกาะกระถางเท่าไหร่ ถ้าจะให้ดีต้องเป็นกระถางไม้หรือก็มาติดขอนนะครับมันจะมันจะมีรากเกาะเนาะอันนี้เขาใส่กาบมะพร้าวนิดเดียวดูผู้ชม ใส่นิดเดียว แต่ว่าพุ่มก็สวย หลายปีนะครับกว่าจะได้แบบนี้เนาะเลี้ยงจากไม้ดิบ ผมแนะนำซื้อเป็นแบบนี้เอาไปปลูก เลือกที่มันเป็นของป่านะคุณผู้ชม แล้วก็ค่อย เอามาแกะปลูก จะงามกว่าจะฟื้นไวกว่าไม้ดิบที่มัดขายเป็นกำเป็นกำเนาะ ใส่กระถางเดียวก็พอละมั้งหรือใส่สองอันดี ใส่สองอันแล้วจะได้ขายกี่อันนะ ใส่สองอันแล้วก็จะได้ขายกี่อันละเนี่ย สองอันแล้วกันขอปลูกเป็นพุ่ม นะครับ เอาพุ่มนี้กันแล้วกัน จะทันไหมเนาะฟ้ามืดมากเลยครับ แล้วก็ลวดออกหน่อย อันนี้เหมือนรากจะเกาะดีอยู่นะคุณผู้ชม นี่ขาดไปละ เอาเนี่ยที่แห้งๆนี้ออกคุณผู้ชม สนใจอะไรก็โทรมาได้นะครับคุณผู้ชมยังมีกล้วยไม้อยู่หลายอันนะครับ ไอยเลศแม่เมยมีอยู่นะครับ นี่คุณผู้ชม ถูกออก แกะออกให้หมดเลย เราก็ใช้กาบมะพร้าวนี่แหละใส่ให้เขานิดนึง เอาแบบนี้คุณผู้ชม คุณผู้ชมกล้วยไม้อะไรที่มันแบบว่าเลี้ยงยากๆอ่ะเราควรจะเลี้ยงดู ลองเลี้ยงดูเนาะ ถ้ามาถามข้อมูลในกลุ่มเขาก็บอกว่าเลี้ยงยากกันทั้งนั้นนะครับ จะเลี้ยงยากหรือเลี้ยงง่ายมันก็ขึ้นอยู่กับ สภาพแวดล้อมโรงเรือนบ้านเราเนาะคุณผู้ชม มันจะรอดหรือมันจะไม่รอดมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพโรงเรือนของบ้านเราด้วยนะครับ นี่คุณผู้ชมเป็นพุ่มและสวยเลย ปลูกไปสองอันแล้วนะครับเหลือสี่อันนะ สนใจก็รีบโทรมานะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก เอื้องน้อยมีอยู่สี่อันนะคุณผู้ชม สิงโตมีห้าอันนะครับ สิงโตสองร้อยนะครับ สิงโตถ้ามาแกะมัดใส่ขอนก็สวยนะคุณผู้ชมเนาะ เป็นพุ่มสวยดี อันนี้ต้นที่มันขาดเนาะเราก็ค่อยๆเลาะออก ผมไม่ชอบที่มันอยู่ในกระถางแบบนี้ มันดูไม่ธรรมชาติคุณผู้ชม นี่ เอามัดใส่เป็นพุ่มไว้ อ่า สวยแล้วคุณผู้ชม ธรรมชาติขึ้นนะ ดอกมันจะหอมมากคุณผู้ชม ดอกมันจะหอมมากเลยครับ <coughs> เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ใช้ลวดนะครับเนาะ มัดหน่อย มัดให้แน่นๆหน่อย เวลาเขา อ่า รดน้ำอะไรเงี้ย มันก็จะได้ไม่หลุดนะครับ เนาะ เดี๋ยวผมมัดให้ดู ฝนตกแล้วคุณผู้ชม ฝนเริ่มปล่อยแล้วครับ ค่อยๆเอาสอดไปตรงนี้ มัดอย่าให้มันเห็น ลวดนะคุณผู้ชมเนาะ ถ้าเห็นลวดมันก็จะได้ดูแบบธรรมชาติไง เอ้ย ถ้าไม่เห็นลวดอ่ะ มันก็จะได้ดูฟิลแบบ อืม เหมือนติดแล้วอะคุณผู้ชม การมัดกล้วยไม้มันก็มีส่วนนะครับ ถ้ามัดไม่สวยอ่ะคุณผู้ชม มันก็ดูไม่เจริญหูเจริญตาเนาะ ถ้าเรามัดสวยๆมันก็จะดูเหมือนเออ มันติดแล้วนะ แล้วก็จะได้มีแบบว่ายังไงอ่ะ กำลังใจ นะครับ ในการดูแล มัดให้แน่นเลยคุณผู้ชม นี่ อันนี้อันน้อยๆแล้วก็เสียบเข้าไปตรงในนี้ อืม ยุงกัด นี่คุณผู้ชม มัดใส่ขอนแบบนี้ เริ่มสวยแล้วเห็นไหมคุณผู้ชม เอาขอนที่ใหญ่ๆหน่อยนะครับ แต่มันไม่ต้องหนักขนาดนี้นะ อันนี้มันหนักไป เนี่ยรอบขอนแล้วคุณผู้ชม สองกระถาง สนใจอะไรก็รีบโทรมานะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก เอื้องน้อยเหลืออยู่สี่นะคุณผู้ชม <laughs> ผมปลูกไปละสอง สะสมไว้ ฝนตกแล้วคุณผู้ชม สนใจอะไรก็โทรมานะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หก ห้า หก อายเลสงามๆก็ยังมีอยู่นะครับ สายน้ำผึ้งหลวงก็มีครับ สายน้ำผึ้งหลวงคุณผู้ชม หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ มีหลายกระถางอยู่ครับสายน้ำผึ้งเนี่ยคุณผู้ชมสายยาวๆเลยนะ เอาไปปลูกกับต้นไม้ก็ได้ครับเดี๋ยว ก็งามปีหน้าได้ดูดอกแล้วสายน้ำผึ้งพวกนี้ เลี้ยงง่ายครับ ช้างก็มีครับช้างค่อมครับ ฝนเริ่มปล่อยละคุณผู้ชม ช้างค่อมหนึ่งร้อยแปดสิบบาท สวยนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นช้างฟาร์มนะครับเนาะไม่ใช่ช้างป่านี่ กุหลาบแม่เมยงามๆก็ยังมีอยู่นะครับ นี่นี่กุหลาบแม่เมย กุหลาบแม่เมยหนึ่งร้อยแปดสิบครับ นี่ต้นสวยๆคุณผู้ชม โอเคนะครับฝนตกแล้วผมจะเข้าร่มละ นี่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทคุณผู้ชม งามเอาแบบนี้ครับ ดีกว่าซื้อไม้ดิบไปปลูกคุณผู้ชมกว่าจะสวยได้ขนาดนี้สองปี ซื้อแบบนี้ทุ่นแรงได้เยอะเลยครับงามทันใจด้วย ใบไม่หักไม่ช้ำด้วยครับนี่คุณผู้ชมสวย นี่ครับ ศูนย์แปดแปดครับสองเจ็ดสองหนึ่งหกห้าหกกุหลาบแม่เมยหนึ่งร้อยแปดสิบครับ อายเลศอายเลศกลางสายฝน อายเลศหนึ่งร้อยแปดสิบครับสนใจอะไรก็โทรมานะครับ อันนี้ลาไปก่อนนะคุณผู้ชมฝนตกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ